แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่และผู้ว่าแพร่ปิดทองคำเปลวแท้ปฐมฤกษ์องค์พระธาตุช่อแฮ วันที่ 11 เมษายน 2565 เวลา 11 นาฬิกา 11 นาที พระโกศัยเจติยารักษ์ รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายสมหวัง พ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีปิดทองคำเปลวแท้เป็นปฐมฤกษ์ในการบูรณะองค์พระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง ซึ่งจังหวัดแพร่และวัดพระธาตุช่อแฮได้ทำการบูรณะพระธาตุมาเกือบ 3 เดือน สืบเนื่องจากทองจังโกที่หุ้มองค์พระธาตุได้แตกกระเทาะและบางจุดเป็นรู เพราะหุ้มองค์พระธาตุมาเป็นเวลานาน เกิดการชำรุดอาจเป็นอันตรายได้ ประกอบกับวัดพระธาตุช่อแฮเป็นพระธาตุประจำปีเกิดปีขาลหรือปีเสือ ซึ่งปีนี้ปีเสือหรือปีขาลได้เวียนมาอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้องค์พระธาตุมีความคงทน ไม่เสียหายและสวยงาม จึงได้บูรณะองค์พระธาตุใหม่ ซึ่งขณะนี้ได้หุ้มทองจังโกเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมาคือการนำแผ่นทองคำเปลวแท้ 100% ขึ้นหุ้มองค์พระธาตุ โดยใช้แผ่นทองคำเปลวแท้จำนวน 450,000 แผ่น เพื่อเป็นสิริมงคล จึงทำการหุ้มองค์ทองคำเปลวแท้เป็นปฐมฤกษ์ ในการนี้มีพุทธศาสนิกชนร่วมงานเช่น นางวันธนา พ่วงบางโพ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ พันเอกสุชาติ พุ่มสุวรรณ รอง กอรมนแพร่ นายสมศักดิ์ สุขประเสริฐ นายอำเภอเมืองแพร่ ผู้อำนวยการพุทธศาสนาจังหวัดแพร่ พัฒนาการจังหวัดแพร่ จ่าจังหวัด หัวหน้าสำนักงานและหัวหน้าส่วนราชการ รวมไปถึงประชาชนที่ร่วมงาน ในส่วนผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมทำบุญหุ้มองค์พระธาตุด้วยแผ่นทองคำเปลวแท้ 100% ได้ ซึ่งมีพื้นที่ 995 ตารางเมตร ต้องใช้แผ่นทองคำเปลวจำนวน 450,000 แผ่น แผ่นละ 10 บาท 1 ตารางเมตรใช้แผ่นทองคำเปลว 500 แผ่น ซึ่งสามารถเป็นเจ้าภาพได้ตารางเมตรละ 5,000 บาท หรือตามกำลังศรัทธา สามารถบริจาคผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาแพร่ เลขที่บัญชี 105 2882555 ชื่อบัญชีกองทุนบูรณะพระธาตุช่อแฮ การปิดทองคำเปลวจะเสร็จสิ้นในเดือนมิถุนายน ปี 2565 นี้ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 081 702 8009 065 625 1999 065 329 3628 และหมายเลข 097 924 2139 ค่ะ 39 ค่ะ 39 ค่ะ